ดีท่านผู้ชมนะครับอยู่ผม Dolphin Gamer ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่นเกม ROV เช่นเคยนะครับผม ในวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเล่น 1v1 เช่นเคยนะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ผมเอามาหลอดไปนะครับผม โอเค เพราะเมื่อวานเนี่ยไม่ได้เล่นมาหลอดครับผมเล่นมีนะนะครับ โอเค เอามาหลอดไป โหดโว้ย ได้สู้กับยอน เดี๋ยวนั่นมันภาษาอะไรอะทุกคน นั่นยอนถูกไหมเนี่ยน่าจะยอนนะฮะ น่าจะถูกแล้วแหละ โอเค เราฝั่งสีฟ้านะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปซ่อนในพงหญ้าก่อนเลย เราต้องแอบ ก่อน โยนนี่ก่อน ไม่โดนไม่โดน เดี๋ยวผมรอให้มันมาตรงนี้ก่อน รอเลยไหม เดี๋ยว บูเลยบูเลยมา ฟันดิ ฟันดิบูแล้วก็บูเลยอ่ะแล้วผมก็คือสายบูอ่ะ แล้วผมก็เทพอ่ะ แล้วผมก็ไปฮิวเลือดอ่ะ ผมก็ไปฮิวเลือดอ่ะ แล้วทำไมอ่ะเอาคุณสู้ผมไม่ได้เหรอก็บอกตรงๆมาดิ ก็มาดิ ครับเอามันมาแล้ว มาแล้วมาแล้วทุกคน ปังเอาดิ ตายนะครับไปหนึ่งดอก สวย แตกหนึ่งสวยสวยแตกหนึ่งสวยสวย เอา ตายตาย เราต้องนี่ยาสมุนไพรโบราณ ดูดมาเลยครับจังหวะนี้ แอบก่อนแอบก่อน แอบ เราทำไงดี เดี๋ยวฮิวก่อน แอบตีมัน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย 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 คุณกล้านักเหรอ คุณ กล้านักเหรอคุณกล้านักเหรอ แล้วมันก็ไปเอาเลือดอ่ะแล้วผมก็วิ่งหนีท่านผู้ชม ถึงผมอ่ะจะเล่น ROV ไม่เก่งอ่ะแต่ผมก็ยังไม่เก่งอยู่ดีท่านผู้ชม นะเป็นยังไง โอเคนะครับ จังหวะนี้ยังไง ยังไงแล้วพุ่งมาแล้วเตรียมฟาดไปเลยครับจังหวะนี้ใช้ skill บวกอีกมา ตึ๊บเพิ่มเข้าไปอีกพร้อมจัดการมันมากเลยครับจังหวะนี้ คุณจะไปเอาเลือดเหรอ ผมไม่ให้ไปเอาเลือดหรอก คุณก็รู้อะว่าผมอะคือสายแท้งตัวจริง ผมคือสายแท้งตัวจริง แล้วทำไมคุณต้องมาย่างกรายในชีวิตผม ผมไม่ยอมหรอกพี่ ผมไม่ยอมหรอก ผมไม่ยอมหรอกพี่ ผมไม่ยอมหรอก ผมไม่ยอมหรอก ผมเนี่ยไม่ยอม หรอก
You have defeated an enemy.
ถึงพี่อ่ะอาจจะไม่เก่งนะแต่พี่อ่ะก็ไม่เก่งอยู่ดีอะทุกคนนะ นะ นะก็ผมมันเทพอ่ะนะ นะ ว่าเราเทพอ่ะช่วยไม่ได้อ่ะ เราขอโทษอ่ะเราเทพอ่ะเราเทพเกินไปอ่ะ ตีจังหวะนี้ป้อมจะพังไปแล้วนะคะผมแล้วก็พังไปแล้วนะ ไปจัดการแบบโอ้โห no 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 เราคุยกันไม่เราคุยกันไม่ เลื่อนมาหรือยังเลื่อนมาหรือยังยัง มาสู้กันก่อนไหม บูมเอา เออ นี่ดีทุกคนดี โห ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ฮิว ผมเนี่ยค่อนข้างที่ชอบมาหลอดนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวแท้งแล้วก็ตัว fighter คือมันเกือบทุกสายอะทุกคนนะเท่าที่ผมดูมานะฮะน่าจะดูไม่ผิดอะไร มา เกือบทุกสายมั้งน่าจะเกือบทุกสาย โอเคยังไง จะมาสู้กับผมเหรอ เก็บยาสมุนไพรไหลกิ้วมาแล้ว คุณจะออกมาจะออกมาไหมจะออกมาไหมคุณจะออกมาไหม คุณจะออกมาไหม แล้วคุณก็กลัวผมอ่ะแล้วคุณก็กลัวผมอ่ะแล้วผมก็เข้าไปตีในป้อมอ่ะ แล้วผมก็เทพอ่ะแล้วผมก็เทพอ่ะ เดี๋ยว ก่อนอื่นนะฮะอ้าว 2004 บ้า จิ้มเข้าไปนะฮะ มา 2,900 เลยซื้อเลยฮะ การซื้อของอะไรที่สำคัญมากมาก ซึบเอาตีคีไปดิ แล้วผมก็จัดการอ่ะแล้วผมก็จัดการอ่ะครั้งที่แล้วเขายอมแพ้นะฮะ แล้วผมก็จัดการ แล้วเขาก็ไม่รู้ตัว ว่า เราชนะ เราชนะทุกคนเราชนะ Victory สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ครับสวัสดีฮะ